สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้ก็ในคลิป Battle Ranger นะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยนะครับ ที่ผมนำ Ranger ตัวแจกฟรีนะครับมา Battle ฉบับเต็มนะอันเนื่องจากว่ามีคนขอเข้ามาเยอะนะครับคือเห็นในคลิปรีวิวแล้วแบบว่าเฮ้ยการใช้งานเนี่ยมันดูดีใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าระดับของมันเนี่ยเป็นเพียงแค่ Ranger ตัวแจกฟรีเท่านั้นนะครับเอาวันนี้ผมนำตัวธนูเอลนะครับไป Battle ฉบับเต็มนะครับกับตัวของ แซลลี่หน้าไม้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยแซลลี่หน้าไม้เหนือกว่าชัดเจนครับ เนื่องจากว่า Ranger นะครับปล่อยตัวได้ไวกว่านะ 6.5 วินะครับ ส่วนธนูเอลเนี่ย 8.5 วิ ปล่อยตัวไวกว่า 2 วินะครับ มีผลชัดเจนแน่นอนนะ แถมนะครับเป็นตัวที่มี damage 2 skill ด้วย ฉะนั้นเนี่ยแซลลี่หน้าไม้ก็น่าจะจบลงด้วยการได้รับชัยชนะนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ ต้องดูก่อนนะครับ บางทีเนี่ยธนูเอลอาจจะพอสู้ได้บ้างนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะแพ้ล่ะ อยู่ที่ว่าจะแพ้เละเทะนะครับ แพ้สูสีนะครับ หรือว่าเก็บได้สักยกหนึ่งเสมอได้นี่ถือว่าสุดจัดประหลัดบอกนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ก็ถือว่าดูกันสนุกสนุกนะครับ ธนูเอลนะครับเป็นสายว่องไวธาตุไม้นะครับก็สายและธาตุเนี่ยเหมือนกันทั้งคู่ครับ มีพลังโจมตีไกลเดิม Hyper Max ครับ670,000ตัวหน้าไม้เนี่ยประมาณ 1 ล้านครับ ก็ต่างกันชัดเจนนะ ในส่วนของพลังชีวิตนะครับธนูเอลมี 3 ล้านครับ ตัวของหน้าไม้ 4.4 ล้าน ต่างกันหมดเลยนะครับ ทั้ง ค่าพลังโจมตีเดิมแล้วก็พลังชีวิตเดิมนะแต่นี่หน้าไม้เหนือกว่าชัดเจนนะครับ ส่วนตำแหน่งยืนความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตี อันนี้ค่อนข้างจะใกล้กันนะ ก็น่าจะมาต่อสู้กันกลางแผนที่นะครับ cooldown Ranger อันนี้ไม่เท่ากันแล้วนะปล่อยตัวช้ากว่าถึง 2 วิเลยทีเดียวนะครับแร่ธาตุไม่มีผลนะต่อการเล่น battle 1ต่อ1นะครับ skill 1 damage 22 เท่ากว้าง 170 จุด คือมันแคบไปมากๆนะครับ ถ้าจะนำไปเล่นใน PVP นะครับ แต่ว่า Battle 1ต่อ1เนี่ย อันนี้ไม่ต้องห่วง ยิงกันโดนแน่นอนครับ กว้าง 170 จุดเท่านั้นนะครับ cooldown skill 12 วินะครับ skill 2 ครับ buff เมื่อยืนตำแหน่งนะ เป็นวิ่งไวกับความเร็วในการโจมตีนะครับ ส่วนตัวหน้าไม้นะครับ ก็ damage skill ทะลุนะครับ ทั้ง2 skill นะเดี๋ยวดูเกียร์กันนิดนึงนะครับ ผมใช้ปืน Planet Sniper เหมือนกันทั้งคู่นะครับ คัดพลังโจมตีกาย 312 เปอร์เท่ากันนะ แต่ว่าแรงโจมตี cri ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ธนูเอลนะครับ 264อีกตัวหนึ่ง258 นะครับ ก็ต่างกันนิดหน่อยนะส่วนรองเท้านะครับก็ เอามาถึกนะ แล้วก็กระเป๋านะครับตัวนี้ก็จะมี หลบนะครับ 126 ต้าน 50คือผมก็จะเอาให้มันใกล้เคียงให้ได้มากที่สุดนะ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับแต่นี่นะไม้นะครับ skill 1เนี่ย damage 28 เท่านะครับ กว้าง 330 จุด cooldown skill 12 วิ cooldown skill เนี่ยเท่ากันนะ ทั้ง2 skill นะครับ skill 2ก็ยังเป็น damage นะครับ damage ทะลุอมตะ หลัง buff นะครับ กว้าง 380 จุด damage 35 เท่าเลยทีเดียวนะ อันนี้ครับเกียร์ครับตีกายนะครับก็312เท่ากันนะตี cri นะครับต่ำกว่านิดนึงไม่น่าจะมีปัญหานะครับ หลบ skill ครับก็ เล็กน้อยนะครับตั้ง skill เท่ากันเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าสู้กันแบบเต็มๆแล้วผลจะเป็นยังไงนะครับ ก็ตามที่บอกนะดูกันเอาเป็นกำลังใจและกันสำหรับคนที่ยังตามล่าตัวธนูเอลนะครับแล้วก็ ไม่มีตัวดีๆนะครับ ก็เลยต้องนำมาใช้งานเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับผมกด auto ระดับ2เลยนะครับเพื่อที่จะให้มันเนี่ย ยิงขีปนาวุธกันตามจริงเลยนะครับ คู่นี้นะครับในส่วนของขีปนาวุธก็จะมีผลอยู่เหมือนกันนะเนื่องจากว่า Ranger นะครับก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนักนะครับก็ถือว่ามีความเปราะบางอยู่เหมือนกันนะ ฉะนั้นเนี่ย damage ผสมกับขีปนาวุธถือว่า มีผลอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องของ bot เนี่ยมีคนสงสัยเข้ามานะครับว่า battle แบบนี้เนี่ย มันก็มีผลสิ bot อ่อนนะครับคือหลายคู่ที่ผม battle กันเนี่ย ตัวไหนที่เหนือกว่านะต่อให้เจอ bot เก่ง bot อ่อนนะครับเจอ bot อ่อนนี้ชนะนะเจอ bot เก่งนี่ก็ชนะได้นะครับถ้า Ranger มันเหนือกว่านะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมีการสลับฝั่งนะครับเพื่อที่จะดูว่าสู้กันแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าช่วงต้นสัปดาห์เนี่ย bot มันอ่อนอยู่แล้วนะถ้าเล่นเป็นทีมนะครับ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับอาจจะเจอเก่งๆก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้คือ เดี๋ยวนะ ในคลิปรีวิวนะครับตอนที่บวก14เนี่ยผมทดสอบเนี่ย มันเกือบชนะหน้าไม้ผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าอีกคลิปนึงเนี่ยหน้าไม้ชนะ เฮ้ย ไม่แน่ไม่นอนแล้วนะ คือ damage ทาง cri นะครับ ตัวของหน้าไม้เนี่ยผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะว่ามันมีการโดน nerf ไปแล้วนะครับแต่ก็ยังใช้ได้นะครับเพราะว่า damage skill 2 skill นะครับก็เอาไว้ใช้จัดการธาตุน้ำครับแล้วก็ความสามารถ hyper นะครับเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันเด้งอยู่ตลอดเลยนะ สุดท้ายเป็น หน้าไม้ชนะแบบที่สูสีนะแบบที่เกือบอยู่เหมือนกันนะต้องใช้คำว่า เกือบไปอยู่เหมือนกันหน้าไม้ ไม่ธรรมดานะครับ คือถ้านะครับตัว ธนูเอลนะครับไปเจอกับธาตุน้ำเนี่ย ตีธรรมดานะครับหรือว่ายิง cri ใส่เนี่ย ผมว่ามันก็ มีหายได้อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าคลิปทดสอบนี้ก็ทดสอบไปแล้วนะครับว่าไม้เจอไม้เนี่ยยังยิงหายได้เลยนะ ไม้เจอน้ำนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับโอกาสชนะสูงมากถ้าเป็น battle 1 ต่อ 1นะถ้าเล่นกันเป็นทีมก็เหมือนเดิมครับคือถ้าเกิดมี Ranger ยืนขวางอยู่เนี่ยก็ยิงกันไม่ถึงอยู่แล้วล่ะ ตัวนี้เนี่ยเหมือนเอาไว้จัดการตัวชนใกล้ซะมากกว่าถ้าเกิดเจอศัตรูที่มีตัวชนธาตุน้ำไม่มี buff อมตะอันนี้ก็พอจะได้อยู่นะ แต่ตอนนี้เนี่ย เท่าที่นึกออกนะตัวชนหลักๆธาตุน้ำที่เขาใช้กันอยู่นะ มันน่าจะมีอมตะนะ อย่างตัวของโคนี่นักเรียนนะครับตัวของ Goblin Slayer มีอมตะหมดเลย Goblin Slayer มีอมตะใช่ไหม เนี่ยทำไมผมถึงเบอร์นะอ่ะ Goblin Slayer น่าจะมีนะครับอมตะฮิวเลือดสร้างเกราะเลือดจำได้ว่า skill buff มันพื้นฐานเลยนะครับ แล้วก็ความสามารถ hyper นะครับ ดื้อด้านคือจริงๆเนี่ย ถ้าตัวซารีนาไมไม่ได้โดน nerf นะ damage 2 skill เข้าไปหมดแล้วนะครับ คือธนูเอลเนี่ยดูเก่งเป็นพิเศษคืออย่างที่บอกว่า collabo รอบนี้ Goblin Slayer เนี่ย ทุกตัวเลยนะมี Shaman ตัวเดียวที่ผมไม่มีนะเลยไม่ได้ทดสอบนะครับนอกนั้นเนี่ยทุกตัวเลยนะ Ranger มีความถึกเป็นพิเศษทุกตัวเลยนะครับ ข้ามเดือนไปแล้วเนี่ย ถึกอยู่แน่นอนแต่จะมีการปรับลดลงเล็กน้อยนะครับอ่ะ Hurry up นะครับก็คือ ฟ้าผ่านะครับครบ3นาที ถ้าไม่กด auto นะนับไปเลยนะครับ3นาทีเนี่ยจะ Hurry up นะครับในส่วนของ PVP นะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นมา3เท่านะทั้งการตีธรรมดาแล้วก็ damage skill นะครับ ก็ง่ายๆทุกอย่างคูณ3เข้าไปอีกนะ เพื่อที่จะให้มันจบเกมไวนะครับ อ่ะเรียบร้อย ก็ยังดีนะสูสีนะ โอเคครับเดี๋ยวสลับฝั่งแล้วกันนะครับว่าผลจะยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า สลับฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าธนูเอลเนี่ยมันจะเก็บคืนได้สักยกหนึ่งหรือเปล่านะโอ้อันนี้อาจจะหวังยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นฝั่งทีมเยือนอาจจะก็ไม่แน่เหมือนกันนะ เผื่อบอทนะครับจะบ้าคลั่งขึ้นมานะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้สู้กันโอ้โหโดนยิงทีเดียวตายเลย อาจจะเจอบอทบ้าคลั่งก็ได้นะครับอันนี้ต้นสัปดาห์นะ โอ้ยยิง2ที3ทีหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีลุ้นแล้วแบบนี้มีลุ้นแล้วนะครับ บอทของธนูเอลนะครับค่อนข้างจะบ้าคลั่งเลยนะ คือความเร็วในการโจมตีเขาสูงนะครับ โอ้โหและยิงเข้าอย่างแม่นเลยอ่ะ คือตัวนี้เนี่ยในคลิปรีวิวนะครับสังเกตได้เลยนะครับว่าการตีธรรมดาของเขาเนี่ยแม่นมากนะคือ damage skill เนี่ยยังประมาณนึงนะแต่ว่าการตีธรรมดารวมตีติด cri เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะยิงเข้า ดีเป็นพิเศษอันนี้ก็ถือว่าปกติแหละเพราะว่า Ranger ส่วนใหญ่นะครับค่าหลบหลีกหรือว่าเกียร์หลบหลีกเนี่ยจะยังไม่เยอะมากนะครับ แต่จริงๆเนี่ยตัวซารีนาไมก็ยิงไวนะ โอ้โหแต่นี้คือเหมือนโดนแล้วตายนะครับ โอ้โหนี่เอาคืนเลยนะ เอานะไงคู่นี้จะจบลงที่ผลเสมอหรือเปล่า ถ้าสมมติว่า จะเลือก2ตัวนี้นะครับ Hyper Max ทั้งคู่เนี่ย ยังไงผมก็ต้องเลือกซารีนาไมนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย combo นะครับทำให้เพิ่มแร่ศัตรูทีละ300หน่วยนะครับมันก็ยังใช้ได้ดีนะ แต่คราวนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่เก็บฟรีๆเลยนะครับนี่เลยครับ ตายโดน ขีปนาวุธนะครับตายโอ้ยสูสีมากๆจริงๆ คือแพ้ก็แพ้แบบไม่น่าเกลียดนะคู่นี้นะครับ โอ้โหเนื่องจากว่าแซลลี่เนี่ยเขาดูเหนือกว่าเยอะเลยนะครับ ค่าพลังโจมตีเดิมก็เยอะกว่านะพลังชีวิตก็เยอะกว่านะ damage skill ก็เป็น damage 2 skill ครับ โอ้โหแต่ว่าเล่นกันยันฟ้าผ่าหมดเลยนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะเอาไม่แน่นะ ยืนตั้งป้อมนะครับอยู่หน้าป้อมตัวเองเนี่ย มีเกมพลิกได้อยู่นะ นี่ครับตีธรรมดาตีติดคลินะครับ คือพอใช้ปืน Planet Sniper เนี่ยมันก็ ถือว่าได้ผลอยู่เหมือนกันนะ ด้วยความที่ว่าระยะยืนครับเขา3 4 5นะครับเพิ่มระยะยืนไปอีกก็จะไกลกว่านะถือว่าไกลกว่าตัวของ แซลลี่หน้าไม้นะอุ้ยเอาชนะเลยอ่ะ เอาแล้วไง ไล่มานะครับเป็น1-2อันนี้น้องๆเล่นใหม่ๆส่วนใหญ่ก็จะถามเข้ามานะครับว่าใส่เกียร์เพิ่มระยะยืนเนี่ยมันจะมีผลต่อระยะ skill ไหมคือระยะ skill เนี่ยมันก็จะไปลงที่จุดเดิมนั่นแหละแต่ว่า Ranger เนี่ยยืนออกไปไกลขึ้น เขาเขียน ว่าเพิ่มระยะโจมตีก็จริงนะครับภาษาอังกฤษก็จะเขียนว่า attack range นะครับก็คือระยะโจมตีนะครับ ก็คือเหมือนแค่ ยืนไกลขึ้นนะครับแต่ว่าจุดโจมตีนะครับยังเป็นจุดเดิมนะครับ ก็ไม่ได้มีผลได้นะ นี่ครับ Ranger ส่วนใหญ่ที่ ยืนห่างมานิดนึงครับโดยเฉพาะสายว่องไวเนี่ยผมก็จะบอกอยู่แล้วนะครับว่าถ้ามีแต่เกียร์ฟรีนะก็ปืน Planet Sniper เลยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเวลา bot บังคับมันจะโหดกว่านะครับอันนี้ก็ไม่เสมอไปนะอย่างที่บอกนะครับว่า bot เนี่ยมันมีหมดนะครับช่วงเก่งช่วงกากนะครับแล้วก็คลิป battle เนี่ย ส่วนใหญ่ฝั่งเล่นเองจะชนะ ถ้าสูสีก็จะอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเหนือกว่าเนี่ยฝั่งเล่นเองนะครับส่วนใหญ่จะชนะนะครับแต่นี้คือ ไม่แล้วนะ บอทโหดเลยนะครับ โอ้โหอ่ะมาดูกันจะจบลงที่ผลเสมอเลยเหรอเนี่ย อันนี้เหนือความคาดหมายของผมจริงนะ คือคิดว่าตัวแซลลี่หน้าไม้ชนะแหละคือผมคาดการว่าน่าจะชนะ 3-1 หรือ 4-0 ครับจริงๆในคลิปรีวิวเนี่ย น่าจะตีไปประมาณ2ครั้งนะคือหน้าไม้ชนะครั้งหนึ่งแล้วแพ้ครั้งหนึ่งด้วยมั้ง โอ้โหแต่ไม่คิดว่าพอเล่นกันเต็มๆนะ โอ้โหผลกลายเป็นแบบว่า อันนี้เสมอแล้วล่ะน่าจะตีเสมอ 2-2 นะ อ่ะก็มุมมองใครมุมมองมันนะครับคือยังไงเนี่ยถ้าต้องเลือกตัวหนึ่งผมก็เลือกแซลลี่หน้าไม้อยู่ดีนะเนื่องจากว่าการใช้งานเป็นทีมนะครับ combo นะครับ เพิ่มแร่นะครับ300หน่วยนะครับก็ไปใช้กับทาง combo นืดนะครับ แต่ การใช้งานนะครับของธนูเอลเนี่ยโอ้โหถือว่า เหนือความคาดหมายจริงๆนะคือตัวนี้เนี่ยมันถือว่าใช้งานดีผิดปกตินะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าโดนบีบนะครับด้วยของความกว้าง skill นะครับปล่อยตัวที่ค่อนข้างช้าๆนะครับแต่ก็ดูคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจนะสำหรับคนที่ยังเก็บไม่ครบนะครับถ้าใกล้แล้วนิดเดียวเนี่ยอาจจะแบบตัดสินใจใช้กบหรือว่าอาจจะรีด่านก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะโอเควันนี้ถือว่าดูกันเอาสนุกนะไม่ดราม่านะครับผลออกมาจบ 2-2 นะก็ยึดผลตามนี้แล้วกันนะครับคู่นี้จบลงแบบที่ บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะครับ 2-2 ครับโอ้โหเดี๋ยวความคาดหมายจริงๆนะเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอยากเห็นคู่ไหนต่อเพิ่มเติมนะครับก็ขอกันเข้ามาได้นะครับถ้าขอกันเข้ามาเยอะก็จะจัดให้อย่างแน่นอนครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ